เกิดอะไรขึ้นกับการแสดงคอนเสิร์ตล่าสุดของต้นข้าวสุปรียา สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามช่องของเราสำหรับน้องต้นข้าวสุปรียา มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นล่าสุดของต้นข้าวสุปรียา ในการแสดงคอนเสิร์ตของเธอสำหรับวันที่ 12 เดือน 12 งานเทศกาลกินปลาทูและของดีเมืองแม่กลองครั้งที่ 27 ที่ศาลากลางจังหวัดสมุทรสงคราม เรียกได้ว่ามีพ่อพ่อแม่แม่ FC นะครับ มาดูคอนเสิร์ตหรือมาชมการแสดงคอนเสิร์ตของต้นข้าวสุปรียา เรียกได้ว่ามีพ่อพ่อแม่ FC มาต้อนรับ หรือมาชมคอนเสิร์ตเยอะมาก เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกของต้นข้าวสุปรียาที่มาแสดงที่ งานครั้งนี้นะครับ น้องต้นข้าวมาพร้อมกับ วงกาญจนานุเคราะห์ แบนด์หรือเป็นวงนักเรียนหรือนักศึกษาของวงการจนานั่นเอง เรียกได้ว่าก็รวบรวมเอานักเรียนนะครับ หรือศิษย์เก่านะครับ ของโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์นะครับ มาเรียกได้ว่าบรรเลงหรือเป็นวง backup ให้กับน้องต้นข้าวสำหรับเมื่อคืน เรียกได้ว่าหลายๆคนสับสนนะ นึกว่าเป็นวงสุปรียาแบนด์จริงๆไม่ใช่นะครับ เป็นวงกาญจนานุเคราะห์ นะ เป็นวงของโรงเรียนนั่นเองนะ มีหลายบทเพลงที่น้องต้นข้าวร้องนะครับ และก็ทำได้ค่อนข้างดีนะ ตามมาตรฐานของน้องนะครับ ในส่วนการร้องเพลงนะครับ ก็หลายๆคนก็ประทับใจนะสำหรับคนที่อยู่ที่งานนะครับ ส่วนคนที่ดูทางไลฟ์สดนะครับ หลายๆคนก็พูดถึงเรื่องการเสียงเนาะเสียง ที่ฟังไม่ค่อย ชัดนะครับ เสียงเบาเสียงของ นักร้องอาจจะเบาไปหน่อยเนาะอะไรประมาณนี้อาจจะเกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงอะไรประมาณนั้นนะก็เอาประมาณนี้แล้วกันก็ ไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวจะดราม่าไปนะครับ ก็เป็นว่า ก็มีปัญหาอยู่บ้างเนาะสำหรับงานเมื่อคืนนะครับ ซึ่งน้องต้นข้าวก็สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดีนะครับสำหรับสาวน้อยคนนี้เก่งมากๆนะ มีช่วงที่ผิดคิวหรือการ เล่นดนตรีที่ขึ้นเพลงหรือมีข้อผิดพลาดน้องก็สามารถชวนพ่อแม่พูดคุยนะหรือเล่นตู้เพลงนะครับ การร้องแบบไม่มีดนตรีอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นไหวพริบของต้นข้าวสุปรียานะครับ เราเห็นแล้วก็โหนี่คือเด็กอายุ 13 ปีเหรอครับทำไมเก่งจังเลยอยู่คนเดียว คุมเวทีอยู่หมดเลยนะครับ พูดคนเดียว ทั้งงานนะครับ ทั้งเวทีนะครับ ก็เรียกว่าสร้างบรรยากาศหรือสร้างโมเมนต์ดีๆ หรือสร้างความสนุกสนานนะ เรียกว่าน่าจะมีประสบการณ์ขึ้นมาเรื่อยๆนะ ตามที่น้องได้ออกงานทุกวันก็ทำให้น้องมีความเชี่ยวชาญ มีความสามารถในการควบคุมเวที นะครับในวัยเพียง 13 ปีก็ถือได้ว่า น้องเก่งมากๆนะสำหรับสาวน้อยคนนี้ก็ทำให้งานนะผ่านไปด้วยดีถึงแม้การแสดงนะก็อาจจะมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างแต่น้องก็สามารถควบคุมนะครับสถานการณ์และร้องเพลงไปจนจบคอนเสิร์ตนะครับและหลายคนก็ประทับใจนะครับส่วนตัวแอดก็ถือว่าโอเคนะสำหรับงานเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ถือว่าทำได้ขนาดนี้ก็ ถือว่าดีมากแล้วนะก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้อง ดีทุกงานนะก็ต้องมีบ้างแหละนะจะมีปัญหาบ้างอะไรบ้างนี่มันเป็น มันก็จะเป็นประสบการณ์ของทุกๆคนเนาะจะได้ไปปรับปรุงในครั้งต่อๆไปอะไรประมาณนั้นนะครับ และเดี๋ยวลองมาดูคอมเมนต์นะของพ่อแม่ FC นะจะคิดเห็นอย่างไรก็เดี๋ยวมาดูคอมเมนต์แรกกันเลยนะครับเก่งที่สุดถึงเธอบอกว่าเธอเป็นนักร้องนักเรียนแต่สำหรับ FC อย่างเราเธอคือที่หนึ่งเสมอนะสุปรียา นี่ฮะสำหรับ คอมเมนต์แรกก็ชื่นชมนะ มาต่อที่คอมเมนต์ที่2ละกันขอให้เดินทางปลอดภัยในทุกๆเส้นทางครับเป็นกำลังใจให้เสมอครับสู้ๆนะฮะ ต้นข้าวตู้เพลงความคิดเฉียบแหลมลูกสาวแห่งชาติ love love นี่นะฮะนี่ก็ชื่นชมน้องในการแก้ไขสถานการณ์นะครับ แล้วก็มาต่ออีกคอมเมนต์หนึ่งนะ ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนลูกสาวเราก็เต็มที่ได้ในทุกสถานการณ์แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างชาญฉลาดแต่ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนแค่ได้ยินเสียงหวานๆของลูกสาวพ่อแม่ๆก็ชื่นใจแล้วค่ะ รักน้องรักในเสียงและการ entertain หน้าเวทีของน้องที่ทำได้อย่างดีเยี่ยมมองข้ามเรื่องอื่นหรือองค์ประกอบอื่นๆไปหมดค่ะFC ท่านนี้ก็คิดดีนะเห็นด้วยเห็นด้วยนะครับก็มาต่ออีกนะ วันนี้เก่งที่สุดแล้วจ้าพักผ่อนเยอะๆพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วสู้ๆนะฮะ รู้และเห็นใจจ้าวันนี้หนูเหนื่อยแต่หนูเก่งมากๆจ้าแก้ไขสถานการณ์หน้าเวทีได้สุดยอดจริงๆพ่อๆแม่ๆมาช่วยเป็นกำลังใจให้หนูต้นข้าวกันเยอะๆนะคะ สุปรียาแสดงเวทีไหนคนเยอะที่นั่นแตกทุกที่เยี่ยมมาก ครับติดตามผลงานทุกที่ครับ ใช่ ก็เรียกได้ว่าสำหรับเมื่อวานหรือเมื่อคืนก็เป็นอีกงานหนึ่งนะครับที่เวทีแตกถือได้ว่าคนเยอะนะครับ ก็ ต่ออีกสักคอมเมนต์ละกัน ทุกคนรู้ทุกคนเห็นทุกคนเป็นกำลังใจปัญหาใดๆจึงเป็นบทเรียนที่ดีสู้ๆนะลูกสาวต้นข้าวสุปรียา นะ รวบรวมคอมเมนต์นะครับประมาณหนึ่งแล้วกัน เรียกได้ว่ามีคนหรือพ่อพ่อแม่ FC มาคอมเมนต์และให้กำลังใจนะครับ ต้นข้าวสุปรียาและทีมงานกันเยอะมากๆนะแอดก็คัดเลือกเอาเฉพาะ บางคอมเมนต์แล้วกันนะครับ เรียกได้ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นคอมเมนต์ดีทั้งนั้นแหละนะครับ ให้กำลังใจนะก็ มันก็เป็นประสบการณ์แล้วกันเนาะที่จะเจอในอนาคตนะครับ ก็เรียกได้ว่าน้องก็สามารถรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าเวทีได้ เรียกได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ของน้องต้นข้าวที่เรียกได้ว่าทำให้น้องเก่งและแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะสำหรับงานเมื่อวานหรือเมื่อคืนที่สมุทรสงครามนะครับ ก็เดี๋ยวมาต่อกันที่อัปเดตตารางงานวันที่ 13 เดือน 12 2568 เวลา 8:30 น.ประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2568 สหกรณ์ออมทรัพย์ครูกาญจนบุรี อาคารเรียนรวมและอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี 21:15 น.งานประจำปีปิดทองหลวงพ่อ ปู่ทองอยู่วัดท่าเสา อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครแฮชแท็กมาเป็นกำลังใจให้หนูหน้าเวทีเยอะๆนะคะแล้วพบกันค่ะพ่อแม่แฟนเพลงที่รักของหนู ก็เรียกได้ว่าน้องมี2งานแต่ว่างานแรกก็เช้าแล้วนะครับก็ผ่านมาแล้วเนาะนะครับแล้วก็ช่วง 21:15 น.นะครับที่สมุทรสาครนะครับยังไงก็พ่อแม่ FC ก็ไปให้กำลังใจน้องต้นข้าวเหมือนเดิมนะครับยังไงก็ฝากกันด้วยละกันนะครับ
และสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมไปโหวตในไทยรัฐอวอร์ด 2025 ในสาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปีของน้องต้นข้าวด้วย ล่าสุดคะแนนของน้องก็ 942,000 คะแนนเข้าไปแล้วนะครับ เรียกได้ว่าก็นำอันดับ 2 อันดับ 3 หรือคนอื่นๆเยอะอยู่นะครับ แต่ยังไงก็ช่วยกันไปโหวตเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรายการก็เป็น Thailand Top Vote 2025 ในรหัส 45 ยังไงก็อย่าลืมกันไปโหวตนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของเราให้ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปแล้ว สวัสดีครับ